กลุ่มมังกรดำที่หลายคนในจังหวัดขอนแก่นกลัวและขยาดในอดีต พลิกรูปลักษณ์กลุ่ม จากหน้ามือเป็นหลังมือในปัจจุบัน ด้วยกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสมาชิกในกลุ่มของหัวหน้ากลุ่ม พี่เปียกประดิษฐ์จรัสอสุชีวะ ด้วยการยึดหลักสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่มเหมือนเดิม แต่เป็นอาชีพที่สุจริต
ทุกวันนี้นี่จะถูกเช็ค จะเช็คกลุ่มตลอดว่าใครอยู่ใครไป คือจะไม่ให้คนนอกหรือคนที่มีลายสักก็ตาม ถ้าเกิดความประพฤติหรือทำสิ่งแย่ๆ เราจะตัดออกเลย แล้วเราจะไม่ให้สมาคมกับกลุ่ม ของเด็กทั่วไปที่ว่ามาฝึกหรือว่ามาทำก็ดี ก็จะกลายเป็นพวกกลุ่มมังกรทั่วไป อืม อย่างระบบมันนี่ถูกฝึกมาโดย โดยหัวหน้ามังกร หัวหน้ามังกรนี้ถ้าฝึกออกไปแล้วอย่างในส่วนของอาชีพในช่างต่างๆ มังกรพยัคฆ์จะเป็นคนรับลูกต่อ จะเป็นคน ปรับระบบว่าคนไหนผ่านหน้างานตรงไหน แล้วก็จะดึงออกไปทำงาน
กลุ่มว่าที่มังกรดำรุ่นต่อไปที่กำลังฝึกกับพี่เปียกมีด้วยกันหลายคน แต่น้องๆที่ใกล้ชิดจะมีคิว นัท อ้น เฟิร์ส และมีรุธเด็กนอกกลุ่ม แต่มีความสามารถด้านรับเหมาก่อสร้าง เพราะจบวิศวกรรมโยธา พี่เปียกจึงดึงรุธร่วมทำงาน เพื่อแชร์ความรู้กับเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน เพราะคิว นัท อ้น เฟิร์ส จะถนัดภาคปฏิบัติการรับเหมาก่อสร้าง ในขณะที่รุธจะถนัดด้านทฤษฎีการรับเหมาก่อสร้าง
พี่ชวนเขามาร่วมงานครับ
อืมชวนมาร่วมงานใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะผมเป็นนักศึกษาจบใหม่ตอนตอนแรกชวนว่าน้องต่อไฟเป็นไหมเออ ก็บอกว่าเออนิดหน่อยผมก็เลย พี่ก็มารับมาส่งครับก็แบ่งหน้าที่กันครับ เออพี่ก็ ชี้แจงว่าเออเป็นอะไรถนัดอะไรแกก็สั่งให้ทำให้รับผิดชอบใน งานที่ได้รับมอบหมาย
น้องๆกลุ่มนี้พี่เปียกดึงมาช่วยและสร้างรายได้ในโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน ในบ้านที่น้องๆต้องช่วยกันซ่อมแซมและเรียนรู้การเป็นผู้ให้โอกาส แก่ผู้มีโอกาสน้อยในสังคม คือบ้านของยายอุไรคุยกา วัย ห้าสิบเจ็ด ปี เจ้าของบ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งสอง ภายในชุมชนสามเหลี่ยมห้าเขตเทศบาลนครขอนแก่น วินาทีที่ยายอุไรเจอช่างที่จะมาซ่อมบ้าน ยายกลั้นน้ำตาปลื้มปิติเกือบไม่อยู่
จะทำให้พี่ตึงไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะหมดตังค์ด้วย
อืม
ดีใจ
ไม่เป็นไรครับแม่
ค่ะ แล้วพี่เปียกมากี่ครั้งแล้วคะที่ที่ที่มา
โอ้
สอง
ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
แต่ที่มามาจริงๆเนี่ยสิ
ครั้งที่สี่นี่ทำเลย
อืม
สามครั้งสี่ครั้งในครั้งที่สี่
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นช่างมาวันนี้รอตั้งหลายวัน
โอ้ยดีใจ วันนั้นเห็นเราปูนมาก็ดีใจแต่แต่ไม่อยู่บ้านไปตลาด
อ๋อ อ
ก็ดีใจแล้วโอ้ยคืงมาก็หายเงียบไป
ม
ไปเร่งทางนู้นเขาก็ตามไปนู่น
ก็คิดว่าก็คิดว่ายังทำทางนู้นไม่เสร็จก็ปลอบใจตัวเองไม่ได้พูดกับใครพูดกับตัวเอง ไปขายของก็พูดกับตัวเองไปเรื่อยขายดีๆอย่างนู้นอย่างนี้ปลอดภัย
แม่อันนี้คือเจอมาเกือบทุกหมู่บ้านนะ
ขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยพูดแต่คนเดียว
ครับเออ
ปลอบใจตัวเองไปเรื่อยๆจ้าจ้า
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จให้ดีที่สุดนะ
ดีใจ
สองอัน
เพราะมันจะได้สบายใจแมวแมวเยอะ
นะอยู่ฝั่งนู้น
แมวเยอะ
แม่อย่าร้องไห้ไปเรานั่งก่อนเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจัดให้
ก็เลยบอกว่าดีใจไง เห็นมาแล้วดีใจ
อ่ะ รอแล้ว วันนี้ถ้าสี่ห้าหมู่บ้านนี้พี่แย่เลยนะเนี่ย
แต่อยากพูด แต่ช่างนี่จะพูดขึ้นก่อนมันรู้ใจ มันจะรู้ใจ สามวันนะ ก็ดีใจแล้วมีหน้าต่าง แล้วก็ประตูหลังบ้าน แล้วก็ ไม่เอามันรอดมาได้มันเป็นรูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆกลุ่มนี้จะมาทำงานประมาณ สิบนาฬิกาและจะเลิกงานประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ซึ่งพี่เปียกบอกว่าหากน้องมาทำงานเมื่อไหร่จะได้ค่าแรงตามจำนวนชั่วโมงที่มาทำงาน โดยต่อวันทำงาน แปด ชั่วโมง น้องๆจะได้ค่าแรง สามร้อย บาท และตลอดการทำงานจะมีพี่เปียกคอยดูแลน้องๆ เพราะงานซ่อมแซมบ้านจะยากกว่างานก่อสร้างบ้าน และบางครั้งน้องๆต้องการที่ปรึกษา
ระวังเออขึ้นมาเรื่อยๆพี่นัท พี่นัทใจเย็นๆเดี๋ยวทั้งแผง พี่เปียกขี้เกียจเสียตังค์ซ่อม เอาเองเหมือนเดิม คนละค้อนคนละอันกันเลยไม่เกี่ยวกัน หน้าที่คนละอย่างเออ เนี่ย เรียนซะสูงเนี่ย ความรอบคอบเห็นไหมถ้าไปโดนเนี่ยอ่างไอ้นั่นเขาแตกนี่ตายเลยโดนแล้ว
ไว้ทิพย์อ่ะไว้ทิพย์อ่ะมีไหม
และอีกบ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่มีพี่เปียกและกลุ่มน้องจะต้องเข้าไปซ่อมแซม คือบ้านของยายนวลจันทร์กองเกิดวัย ห้าสิบเก้า ปี และตาสมานกองเกิดวัย หกสิบสอง ปี ซึ่งตาสมานมีปัญหาขาอ่อนแรงทั้งสองข้าง และต้องนั่งรถวีลแชร์พ่วงกับรถสามล้อไปขายของทำให้ไม่สะดวกสบายเมื่อลงจากบ้าน และเจอสภาพบ้านที่ช่วงฝนตก ดินรอบบ้านจะแฉะทำให้ไปมาลำบาก การรับเหมาซ่อมแซมครั้งนี้ พี่เปียกได้รับงบประมาณ ห้าพัน บาทจากเทศบาลนครขอนแก่น และมีกำหนดเสร็จงานภายในหนึ่งวัน ทำให้พี่เปียกและบรรดาน้องๆ จะต้องเร่งทำงาน
ส่งเร็ว ไม้ส่งยังไม่นับไม่ออกอีกเหรอว่าส่งไม้
เต็ม
ไอเฟิร์นยกมาได้ มีแล้ว ลงไป อ้าว
เทกองกองไว้เลยแล้วจะไล่เองหรอก
เดี๋ยวพี่ พี่ เดี๋ยวพี่จะไปดูถังปูนเพิ่ม เดี๋ยวสามเดือนนี้ทั้งเดือนตีแบบอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่น หาไม้ยาวกว่านี้ ไม้เสี้ยนแบบนี้เนี่ยที่ปูนมันถมหัวเนี่ยเขาไว้ตีด้านใน ไปหักไม้มาไม้มี
ปลาบปลื้มดีใจมีกำลังใจหลายที่ว่ามาเฮ็ด คิดว่าสิได้อยู่ดี คิดว่าสิได้ห้องน้ำห้องหยัง ทางเที่ยวเนี่ยก็คิดว่าสิ เพราะว่าฝนตกนี่มันเป็นขี้ตมเดะ ดินมันเหนียว ดินเหนียว ถ้าลาดเนี่ยก็คิดว่าสิเที่ยวง่าย
แล้วอย่างบ้านเนี่ย อย่างปีที่แล้วเนาะ ก่อนที่ช่างจะมาเนี่ย คือเราอยู่กันยังไง
ชำรุดอยู่ก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะ ตาม ตามมีตามเกิด เพราะว่ามี มีจั่งใดก็อยู่ไปจั่งซั้น
นอกเหนือจากการสร้างรายได้จากการทำงานแล้ว เด็กกลุ่มนี้ยังได้เรียนรู้ถึงความสุขใจของการเป็นผู้ให้ ให้โอกาสแก่คนยากไร้ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ลูกพี่เขามีความสามารถในเรื่องซ่อมแซมหรือก่อสร้างอะไร คือได้ทราบว่าคุณเปียกเนี่ย คุณเปียกเขาเนี่ยเขาจบการศึกษาในเรื่องด้านนี้พอสมควร ฉะนั้นเราลองให้เขาทดลองว่าเราก็มีภารกิจเกี่ยวกับคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน คือการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ แล้วก็ลองชักชวนเขามาว่ามาเป็นอาสาไหม อันนี้ก็เป็นงานที่สำนักสวัสดิการช่วยสนับสนุนแล้วก็ดูแล เป้าหมายที่ทำมาในปีงบประมาณห้าเจ็ดเนี่ย คือทำไปแล้วห้าหลัง คือเป้าหมายทั้งหมดของปีนี้สำนักสวัสดิการจะดำเนินการอยู่ที่ ยี่สิบห้า หลัง ห้าหลังนี้ผ่านตลอดนะ ผอ.ก็ยังงงอยู่ งงอยู่ว่า เออ นี่มันเป็นความถนัดของเขาจริงๆ โดยเฉพาะของ อ่า คุณเปียกเนี่ย เวลาแกเขียนแปลนเขียนประมาณราคา ก็เหมือนมืออาชีพเลยตัวหนังสือแกก็สวย แล้วก็ คิดวัสดุอุปกรณ์ได้ออกมาได้ ได้เหมือนราคาในร้านน่ะนะคะ ก็คิดว่าจะสนับสนุนเข้าไป
ในส่วนของสังคมจริงๆ กับน้องๆเนี่ย ที่อยู่ทุกวันนี้ที่ทำทุกวันนี้ได้นี่ คือแรงขับเคลื่อนที่มันสูงแล้วมันเร็วมากแล้วมันสามารถรับคนได้จำนวนเยอะๆเนี่ยในการมาปรับเนี่ย มันเกิดจากเทศบาล ถ้าไม่มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมมือกัน จะไม่เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น โดยกำลังเงินของพี่โดยกำลังสติปัญญาของพี่ พี่พี่คงทำได้แค่ปีหนึ่งสี่ห้าคน สองสามคนแค่นั้นนะ แต่เมื่อทางนี้มีกำลังเขาสูงกว่า เราต้องยอมรับว่าเทศบาลใจถึงมากเพราะไม่มีใครกล้าจับงานแบบนี้ แต่หลังจากจำจับงานแบบนี้มา สี่ห้า ปีเรารู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง เราลดอาชญากรรมลงไปเยอะ ธรรมดาในทั่วขอนแก่นเนี่ยตอนคืน เกือบเช้าก็ดีริมบึงก็ดีเนี่ยป่านี้วิ่งไล่ปล้นกันตีกัน จะรู้สึกเลยว่า คดีต่างๆจะลดลง
อ่า ไม้ ท่อ อ้น ไปขนไม้
พี่เปียกกำลังแบ่งหน้าที่ของน้องๆแต่ละคนที่ต้องรับผิดชอบในงานบุญ ซึ่งงานบุญในความหมายของกลุ่มมังกรดำจะแตกต่างจากงานรับเหมาก่อสร้างทั่วไป เป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และไม่ได้งบประมาณหรือเงินจากการรับเหมา เป็นงานที่ต้องใช้ใจล้วนๆในการทำ เช่นงานนี้การร่วมแรงร่วมใจ สร้างศูนย์การเรียนรู้เด็กชายขอบที่ฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งอยู่ในชุมชนโนนทันแต่บรรดาน้องๆต้องกินต้องใช้ทุกวัน พี่เปียกจึงควักเงินส่วนตัวมาจ่ายค่าแรงให้กับน้องๆ ดังนั้นน้องๆในกลุ่มจะรู้กันว่า หากวันใดมีงานบุญจะได้ค่าแรงวันละหนึ่งร้อยบาท
จะกลายเป็นลักษณะที่ว่าอยู่กันแบบเหมือนครอบครัว ในการฝึกน้องทำงานนะ ไม่ใช่ระบบธุรกิจ
ย้อนกลับในอดีตพื้นที่แปลงเกษตรผืนนี้ เทศบาลนครขอนแก่นมอบผืนแห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตร เพื่อสร้างอาชีพแก่กลุ่มเด็กชายขอบ ซึ่งหมายถึงเด็กนอกระบบการศึกษา เด็กเร่ร่อน เด็กมีปัญหาและเด็กยากจน และกลุ่มมังกรดำเป็นผู้บุกเบิกพื้นที่แปลงเกษตรผืนนี้ และปัจจุบันกลุ่มลงแตกรับช่วงต่อ ดูแลแปลงเกษตรผืนนี้ และปลูกพืชผลทางการเกษตรหลายชนิด เพื่อต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่ม พี่มหาอังคารชัยสุวรรณ ครูอาสาสอนเด็กเร่ร่อน สำนักงานการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่น เป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมอาชีพและการศึกษาของกลุ่มเด็กชายขอบ บอกเล่าถึงความรู้สึก หลังได้มาคลุกคลีและทำกิจกรรมกับเด็กกลุ่มนี้มามากกว่า ห้า ปี
พี่ก็จะท่องท่องเสมอว่า อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ เมื่อเป้าหมายเราคือเด็ก พูดง่ายๆ เด็กกลุ่มที่เป็นปัญหาสังคม เด็กแก๊ง เด็กแว้น เด็ก พวกเนี้ย ถ้าเราอยากเข้าถึงเขาเราต้องไปเป็นเพื่อนเขา เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับเขา แต่วิธีที่ ดีที่สุดมันต้องมาจากฐาน ฐานใจเราด้วยนะ จริงใจที่จะทำ จริงใจที่จะเข้าหาเขา ไม่ใช่เพื่อผลงาน ได้สัมผัสว่าเด็กกลุ่มเนี้ย ไม่ธรรมดา ถึงบุคลิกภายนอกถ้าดูผิวเผินก็น่ากลัว มี ไม่กล้าเข้าใกล้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเข้าไปจริงๆเนี่ย สมองของเขายังดีนะ สมองดี โครงสร้างร่างกายพร้อม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไอ้นั่น อันนั้นสุดยังเดี๋ยวโยกกลับ ได้ยัง ได้ยัง อย่าเพิ่งดึงมายัง
อ๋อ
ทุ่มหนึ่งเอาขันได้ขันไปเรื่อยๆ
นิยามของยอดคนเนี่ยคำว่ายอดคนไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะยิ้มรับมันแล้วเราแก้ไขมัน มีสติ แล้วก็ ความหมายคือต้องเป็นประโยชน์กับสังคมด้วย คำว่ายอดคนนี้มันเป็นทุกอย่างหมายถึง คนธรรมดาทั่วไปก็ถือว่าเก่งแล้วในบางกลุ่มแต่เราต้องเป็นยอดกว่านั้น คือต้องเป็นสุดยอดของยอดไม่ไม่จำเป็นต้องรวยมหาศาลหรือจนมาจากไหนขอให้เป็นคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในสังคม อย่างมีสติและแข็งแกร่ง คือเป้าหมายสุดท้ายของของพี่จริงๆนะ ต้องส่งเขากลับสู่ครอบครัว เพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ มันเป็นถาวรของเขาอะนั่นแหละคือครอบครัวตัวจริงของเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวมังกรจะเป็นครอบครัวหลอกๆปลอมๆอะไรไม่ใช่เลยแต่มันเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวเสริม แล้วครอบครัวเขาจริงๆก็เป็นครอบครัวหนึ่งของครอบครัวมังกร มันผนวกกันพอดี
พี่เปียกประดิษฐ์จรัสอสุชีวะ หัวหน้ากลุ่มมังกรดำบอกว่าก้าวต่อไปของกลุ่มมังกรดำยังคงฝึกฝนว่าที่มังกรดำรุ่นใหม่ต่อไป เพื่อให้เป็นยอดคนก้าวออกจากปมชีวิตที่มืดมน นอกจากนั้นยังนำจุดแข็งของกลุ่ม คือสมาชิกที่แข็งแกร่ง อดทน สภาพร่างกายพร้อมทำประโยชน์ มาช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าในสังคม ด้วยความสามารถที่สมาชิกในกลุ่มมีอยู่ และนี่คือเป้าหมายของกลุ่มมังกรดำที่เลือกเดินและทำนับต่อจากนี้ พีรพัฒน์รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน